ตามให้ทัน เทรนด์การแพทย์ในปี สองพันยี่สิบห้า มีอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบ แต่ก่อนอื่นกดหัวใจและกดแชร์เพื่อแบ่งปันแหล่งความรู้ให้คนอื่นๆด้วยนะคะแรกก็คือ
เทรนด์
Telemedicine หรือการแพทย์ทางไกล หมายถึงการใช้เทคโนโลยีการสื่อสารให้บริการทางการแพทย์และสุขภาพเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายทั้งแพทย์และผู้ป่วย สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ในคอร์ส
MedTech Entrepreneur Talk Series First Specialized Telemedicine: The new frontier of telehealth
และเทรนด์ต่อมาก็คือการใช้ Genomic Medicine เวชศาสตร์จีโนม
หรือ
ในการรักษาและป้องกันโรคที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นกับหลักสูตรระยะสั้นสำหรับการประกอบวิชาชีพเวชกรรมที่มีเนื้อหาด้าน
เวชศาสตร์จีโนม
Refreshing Course in Genomic Medicine for Thai Board Certified Physician มาเรียนรู้เทรนด์การแพทย์ของปี สองพันยี่สิบห้า ได้ที่ MDCU MedUMORE
และสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถเข้าชมแพลตฟอร์มและสมัครสมาชิกฟรีได้
ที่ลิงก์หน้า bio ได้เลยค่ะ เพราะเราคือ MDCU MedUMORE องค์ความรู้ทางการแพทย์ไร้ขีดจำกัด